The lock Inside Signs huh? H-Log of Lock ความมหัศจรรย์ของชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีที่เกิดการปฏิสนธิกันของสเปิร์มและไข่จากเซลล์เพียงหนึ่งเซลล์ได้ถูกแบ่งออกเป็นล้านล้านเซลล์เพื่อสร้างอวัยวะต่างๆและเมื่อทุกขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์การกำเนิดของมนุษย์ก็เกิดขึ้นและด้วยกฎของธรรมชาติที่ร่างกายของคนเราต้องเกิดการเสื่อมชราอย่างยากที่จะหลีกเลี่ยง สัญญาณแห่งความชราไม่ได้ปรากฏแค่สิ่งที่มองเห็นภายนอกเท่านั้นความรู้สึกเหนื่อยล้าสมองตื้อความคิดเชื่องช้าขาดสมาธิรวมถึงความรู้สึกทางเพศที่ถดถอยลงล้วนแล้วแต่เป็นสัญญ,ญาณเตือนว่าร่างกายของคุณกำลังเสื่อมชราแก่ลงแก่ลงซึ่งเป็นผลจากความแก่ที่เกิดขึ้นกับเซลล์ภายในเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ย้อนกลับเข้าสู่ภายในเซลล์ของร่างกายที่ประกอบขึ้นจากเซลล์นับล้านล้านเซลล์เมื่อลึกลงไปในเซล์ลเหล่านั้นเราจะพบกับองค์ประกอบสําคัญที่เป็นแหล่งพลังงานให้แก่เซลล์ที่เรียกว่าไมโตคอนเดียในวัยเด็กไมโตคอนเดียจะทําหน้าที่สร้างพลังงานให้แก่เซลล์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเมื่อเซลล์ได้รับพลังงานเต็มที่ ก็จะส่งผลให้อวัยวะต่างๆของร่างกายทำงานเต็มประสิทธิภาพเช่นกันดังนั้นเมื่อเรามองภายนอกเราจรึงดูเด็กดูหนุ่มสาวผิวพรรณอิ่มเอิบส่วนภายในก็จะถูกแสดงออกมาในรูปของความสดชื่นกระปรี้กระเป่าความคิดจับไวแต่ทุกอย่างย่อมเสื่อมไปตามกาลเวลาเช่นเดียวกับสาย DNA ของไมโตคอนเดรียที่จะค่อยๆถูกทำลายตามวันเวลาทำให้ไมโตคอนเดรียหมดสภาพการทำงานส่งผลให้เซลล์เสื่อม เหลือไว้เพียงความแก่ชราเหล่านักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างใช้เวลานานนับทศวรรษในการหาคำตอบเรื่องความเสื่อมชราและที Latin ่ New Skin เราได้จับมือกับพันธมิตรทางวิทยาศาสตร์ l i f e Gen Technology จนในที in ่สุดได้ค้นพบเทคโนโลยี e h Lock ซึ่งเป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวที่จะเอาชนะความเสื่อมชราโดยเน้นที่ต้นเหตุของความเสื่อมชราอย่างแท้จริงเพราะเทคโนโลยี e Lock สามารถเข้าไปปรับการแสดงออกของยีนให้กลับคืนสู่ความสมดุลเหมือนเช่นวัยอ่อนยาวจากการวิจัยพบว่าแพทเทิร์สีของกลุ่มยีนไวยชาราจะสามารถเปลี่ยนกลับสู่สมดุลเหมือนแพทเทิร์สีของกลุ่มยีนหนุ่มสาวได้อีกครั้งเมืเ่อเข้าใจในหลักการนี้แล้วจึงง่ายที่เทคโนโลยีเอชล็อกจะเข้าไปปรับระบบความสมดุลให้เสมือนวัยยาวหรือที่เรียกว่าการคืนความอ่อนยาวจากภายในนั่นเอง เทคโนโลยีเอชล็อกพิสูจน์ให้เห็นได้ด้วยการทดลองทางวิทยาศาสตร์หนูฟ้าแฝดสองตัวนี้เกิดมาพร้อมกันได้รับการเลี้ยงดูที่เหมือนกันหนูด้านขวามือได้รับสารอาหารจากเทคโนโลยีเอชล็อกหนูด้านซ้ายมือได้รับสารอาหารตามธรรมชาติในระยะเวลาที่เท่ากันคุณจะเห็นถึงความแตกต่างที่สามารถพิสูจน์ได้หนูด้านขวามือดูคล่องแคล่วว่องไวสุขภาพสมบูรณ์ส่วนหนูด้านซ้ายมือ และดูเชื่องช้าแก่ชราการวัดขบวนการแก่ในระดับยีนเป็นเทคโนโลยีที่เราได้รับการจดสิทธิบัตรเป็นความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ไม่มีบริษัทใดสามารถทำได้เหมือนกับเราครับเทคโนโลยีเอชล็เป็นการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยพบมาทีเดียวครับถือได้ว่าเป็นความก้าวหน้าที่เหนือคู่แข่งจริงๆ เทคโนโลยีเอชล็อกเท่านั้นที่จะล้มกระดาษผู้แข่งอย่างเหนือชั้นและนูนสกินเท่านั้นที่จะเป็นผู้นำตลาดต่อต้านความเสื่อมชาราอันดับหนึ่งตัวจริง